โอ้โหแหลมด้วยจริงจริงครับโผล่มาเลยครับ สวยนะครับ
อ่ะโอเคพร้อมไหม
โพธิสารพร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับโพธิสารพร้อมนะครับรอสัญญาณครับ
โพธิสารครับ
three two
one
Lego
มาแล้วครับเช็ค position
ไปครับลูกประดูครับ Checking condition ครับ
ได้ทั้งคู่นะครับ
ไปครับลูกประดูครับโพธิสารมาโยนไม่โดนนะครับ
โพธิสารจะมายิงประตู โพธิสารครับกะปิหรือเปล่าครับ ไม่เข้าเข้าทุกคู่ครับนะฮะ
ไม่ไม่ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ทางลูกประดูได้ Reverse Engineer ครับ
เอนจิเนียร์
มาแล้วครับจะวาง
โพธิสารนิ่งเลย
ลงใน robotic arm ลงไหม
โพธิสาร
ไม่ไม่ไม่ลงครับไม่ลงนะครับ
โพธิสารจับหุ่นแล้วครับโพธิสาร
โพธิสารถูกนิ่งนะครับ
นิ่งหมดแล้ว
โดนทำโทษนะครับ
จากการที่เมื่อกี้
ตอนนี้ได้ห่วงออกมาหรือเปล่าไม่ได้นะครับตกกลางทางนะครับ
นิ่งไปเลย โพธิสารเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วครับ
ตอนนี้ลูกประดูนะครับ มาแล้วครับเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆจะเอา
reverse กลับมาที่ base
reverse กลับมาที่ base
แล้วก็นิ่งไปเลย
นิ่งนะครับโดนตัดคะแนนนะครับ
แม่ นะครับ
สารครับต่อกันยาว
เหลืออีกนาทีครึ่งครับไม่ต้องกลัวนะครับ
นาทีครึ่งนะครับ
เยอะเวลาเยอะแยะ
ไม่ต้องรีบครับสบายสบายนะครับ
ต้องรีบ ไปที่ engagement ครับผมลูกประดู
ดีครับมีสองทีมครับ
แล้ววนกลับมา
วนกลับมาเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ
ยังไงครับโพธิสาร
โพธิสารครับ
เพื่อนเพื่อนอยู่หลังผมนะครับ แต่เขาตกใจแล้วคือตีลงไปนะครับไม่เปิดประตู
ตัวนี้ตัวนี้เขาไม่ได้เอาอะไรกลับไปทำไมต้องให้วิ่งกลับด้วยทำไมไม่หยุดอยู่ที่ตรง
แล้ว เปิดประตูแล้ว แล้วไปไม่ได้ครับมันเข้าไม่ได้
ต่อยาวมากครับตอนนี้ลูกประดูครับจะมา
ใช่
ลูกประดูมาสวมห่วง
ที่ Project Bender วิ่งครับ
โพ ติด
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ ตอนนี้โพธิสารอะไรก็ไม่รู้เต็มหน้าเบสไปหมดเลยนะครับ แม่
ใหญ่
มาแล้วครับหุ่นหุ่นยนต์ช้างครับ
เหลือเวลาสี่สิบวินาทีไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับคำสั่ง
ใจเย็นๆครับ
engine นะครับ
ปรึกษากันครับโพธิสาร
เขาคุยกันคุยกันไม่เห็นนะครับ
ต้องถอยครับเอาใหม่
เอาโอเคครับลูกมันดูมาเกี่ยวเกี่ยวมาครับ
มาเขียวเหลือง
ได้นะครับเคสนี้ถือว่าได้
คือเกี่ยวเหล็กก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวได้นะครับแบบนี้
มาแล้วครับโพธิสารโพธิสารเหยียบรถ ไปเอานิ่งไปแล้วครับน้ำมันหมดครับโพธิสาร
น้ำมันหมดกลางทางนะครับ
ยังไงครับ
เหลือเวลาเจ็ด
หกห้า
สี่
สามสอง
หนึ่งหมดเวลา
โอ้โห เป็นการพากที่มันมาก ผ่านไปแล้วครับคู่ที่สามสิบนะครับ
คู่ที่สามสิบเอ็ดครับ ไอบอทอะคาเดมี่ครับกับบล็อก Lego สองครับ ไอบอทอะคาเดมี่อยู่โต๊ะสีน้ำเงินนะครับส่วนบล็อก Lego สองอยู่สีแดงนะครับ
นี่ครับต่อไปเขาจะมาวันนี้ครับ
เขาจะทำได้ไหมเขาจะทำได้หรือไม่
โอ้ตัมเตอร์
ยกขึ้นครับโอ้โห
รอทางไอบอทอะคาเดมี่นะครับ
แล้วเขาก็จะเอาตะกร้ากลับบ้าน
เขาทำได้ดีมาก
มาครับไอบอทอะคาเดมี่ครับ
เขาจะเอาตะกร้านะครับเอาตะกร้า
เรียบร้อยครับตะกร้ากลับบ้านเลย
ไอบอทครับไอบอทครับนำครับ
เขามาซื้อของคุณยายครับผม โอ้โหเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปอย่างสวยงามมากไม่ถูกไม่ถูก
บล็อก Lego สองนี่
ไม่ชนครับอาจารย์
ครับ
โอ้โหเขาเดินไปหลังนิดนึงนะ นายเดินไป
ไปแล้วครับเข้าบ้าน
เอาตรงที่นี่เลยนะครับโอ้โหไปถึงบ้านนี่เลย ซื้อของให้คุณยายสำเร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ